ตัวอย่างที่ 13 เขาบอกว่ากำหนด Sn เป็นผลบวก n พจน์แรกของลำดับเลขคณิต a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้า s4 เท่ากับ 68 และ s20 เท่ากับ 20 เนาะ ให้หาค่าของ a15 บวก a18 และ a10 คูณ a9 ลบ a21 โอเคนะ จากนั้นเราก็มาพิจารณาประโยคนี้ก่อน 2 ประโยคนี้ จาก S4 เท่ากับ 68 นะคะ เราจะได้ว่า 68 อันนี้แทนสูตรเลยนะ เราเขียนสูตรมาบ่อยแล้วนะ สูตร Sn นะ อันนี้แทนสูตรเลย Sn ของเราเป็น S4 ของเราเป็น 68 n คือ 4 ส่วน 2 ถูกไหมข้างล่าง ต่อไปคูณด้วย 2a 1ไม่รู้นะ a 1นะ บวกกับ n เป็น 4 ลบ 1d ใช่ไหม จากนั้นเราก็จะได้เป็นอะไรคะ อันนี้แก้สมการมาเลยนะ เป็น 2 a 1บวก 3d เท่ากับ 34 เป็นสมการที่ 1 ต่อไป เงื่อนไขที่ 2 เขาบอกว่าและ s 20เท่ากับ 20 จะได้เหมือนเดิม เข้าสูตร s 20เป็น 20 n เป็น 20 ส่วน 2 ตัวนี้เป็น 2 a 1บวกกับอะไรคะ 20 ลบ 1d ถูกไหม ดังนั้นแก้สมการออกมาได้ 2a 2a 1อันนี้เป็น a 1นะ 2a 1บวก 19d เท่ากับ 2 เป็นสมการที่ 2 กำจัด a 1เลย เพราะว่าสัมประสิทธิ์หน้า a เท่ากันแหละ a 1ลบสมการ 1 ลบสมการ 2 a 1หาย ดังนั้น ก็จะได้เป็นลบใช่ป่ะ ลบ 16d เท่ากับ 32 d ของเราก็คือ 32 หารลบ 16 ได้ลบ 2 โอเคไหม ดังนั้นเราก็ได้ d แล้ว ได้ d แทน d เท่ากับลบ 2 ในสมการไหนดี ในสมการ 1 ละกันตัวเลขน้อย 2a 1บวกกับ 3 คูณลบ 2 เท่ากับ 34 โอเคไหม 2a 1เท่ากับ ลบ 6 ลบ 6 เท่ากับ 34 2a 1ย้าย 6 6 อยู่ฝั่งทางซ้ายเป็นลบย้ายไปทางขวาเป็นบวก 34 บวก 6 2a 1ก็จะเป็น 40 a 1ของเราเป็น 40 หาร 2 เท่ากับ 20 โอเคนะ a 1ของเราเป็น 20เมื่อกี้ครูเขียนผิดหน้า มาหน้านี้แล้วกัน ต่อไปได้และได้เขียนไว้ ได้ d เป็นลบ2ได้ a 1เป็น 20 แต่ทีนี้เขาให้เราหาอะไรคะ เขาให้เราหา a 15กับ a 18ถูกปะ จาก สูตรของลำดับ เลขคณิต ยังจำได้ไหม an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1d เราก็แทนลำดับที่เขาให้หานี่ไง a 15 a 1ของเราเป็นอะไรคะ 20 แทนเข้าไปเลย n ของเราเป็น 15 ถูกไหมลบ1 d ของเราเป็นลบ2ดังนั้น a 15ของเราเป็นอะไร มาร์กไว้เดี๋ยวลืม ตรงนี้นะ a 15นะ 20 บวกกับลบ บวกกับ 14 คูณลบ2ลบ28ดังนั้น a 15คือลบ8โอเคไหม หา a 15แล้วต่อไปหา a 18บ้าง a 18แทนเลย a 1เป็น 20 บวกกับ n 18ลบ1 d เป็นลบ2ถูกปะ a 18ตัวนี้ก็จะเป็น 17 ลบ2 a 18 20 ลบกับ 34 a 18ก็คือลบ14นั่นเอง ดังนั้น a 15บวกกับ a 18เป็นลบ8บวกด้วยลบ14ก็คือเท่าไหร่คะ ลบ22ถูกไหม ต่อไปลบ10เรารู้ยังลบ10ลบ10เราไม่รู้ เหมือนจะไม่พอ ครูขอต่อข้างบนเลยนะ ตรงนี้เลยนะ เพราะว่าเว้นหน้าไว้แค่นี้ เราไปหาลบ10 แทนเลยละกันลบ อ่ะ เราไปหา a 10 a 10ครูแทนเลยละกันนะ ก็จะเป็น a 1เป็นเท่าไหร่คะ20ส่วน2ถูกปะ อ่ะ บวก อ่ะ ไม่ใช่ เอามาปนกันละ20ส่วน2นี่มันผลบวก มันคือ a 1บวกกับ n 10ลบ1 d เป็นลบ2 20บวกกับอะไรคะ9คูณกับลบ2เป็นลบ18ถูกไหม ดังนั้นเป็นอะไรคะ เป็น2 a 10ของเราเป็น2นะ a 9เป็นอะไร แทน บวกกับ9ลบ1คูณลบ2เท่ากับอะไรคะ20ตรงนี้9ลบ1เป็น8ใช่ไหม8คูณด้วยลบ2ก็เป็นลบ16เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ4โอเคเนาะ เท่ากับ4ตัวสุดท้าย21a 1เป็น20บวกกับ21ลบ1คูณ d ลบ2ก็จะเป็น20ตรงนี้ก็จะเป็น20คูณลบ2ก็จะเป็นลบเท่าไหร่คะ ลบ40ดังนั้น a 21เป็นลบ20เนาะ อ่ะ ได้ครบแล้ว ดังนั้น เราก็แทนไปเลยค่ะ a 10คูณ a 9ลบ a 21 a 10ของเราเป็นอะไรคะ a 10ของเราเป็น2คูณกับ a 9 4ลบกับ a 21เป็นลบ20เนาะ อ่ะ ก็จะเป็น2คูณกับ a คูณกับ4บวก20 2คูณกับ24เป็น48โอเคไหม